สวัสดีครับเถ่าแต่แขวแต่แอวยังหนุ่มสามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับผม ครับมื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับบรรยากาศ หน้าทุ่งพี่น้อง ครับมื้อนี้กับพาพี่พาน้องเขาออกมาเล่นหน้าทุ่งพี่น้องหลังจากไปเกียร์ใกล้เกียร์กาอยู่ ไอ หน้าโคกเรียบร้อยแล้วเนาะครับ ครับเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบหกแล้วครับ สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่แหละครับวันพฤหัสครับ มื้อนี้ วันหวยออกครับ ความหวังของหมู่บ้านครับมื้อนี้ ใครมีตัวดีก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้อง นี่ครับแดด เช้าๆช่วงหกโมงเช้า ครับสามที่กะออกมาเบิ้งให้เบิ้งหน้าแล้วล่ะย่างไปรอเบิ้งจากวางจากข้าวแล้ว ไม่ไรสามทิศก็เริ่มซีเมียนใกล้สิเมือนแล้วครับเหลือแต่ ทุ่มใหม่ง่ายนั่นแหละเราก็สิได้มาขนออกครับ เพราะว่า เลี้ยงปูเลี้ยงบ้าน เลี้ยงปูเลี้ยงหญ้าไปแล้วเนาะครับก็สิได้เอา รถมาไถ เตรียมดินเตรียมหยังไว้ละบัดนี้ ก็สิได้เก็บเมียนไม้ออกครับ ก็เสียทิศลาคือเก่านั่นล่ะมามา มาไถให้ครับแต่ว่าตอนนี้แกยากแห้ง แกก็ยากน้ำไถให้ไถหน้านี่แหละครับ แล้วก็เถียงหน้าก็สิให้แกนั่นล่ะพามาเฮ็ดเว้ากันไว้แล้วแต่ตอนนี้ก็ ให้สามทิศขนไม้ขนไหลออกก่อน บรรยากาศดีครับช่วงเช้าๆแต่ก็ช่วงสีแดดแห้งอยู่ดอก ไอ้ ฝนมันตก ตอน ดึกๆเนาะครับประมาณหกทุ่มตีหนึ่งนี่แหละ ก็ตก ก็ตกว่าตกว่าแห้งก็ตกแห้งเติบอยู่พี่น้องตกน้ำได้เป็นโอ่งสองโอ่งอยู่ แต่มันตกบ่โดนเนาะครับ นี่จังสิครับนี่ ฝนตกลงมาหญ้ากระเขียวก็ยัง มีชีวิตที่ว่าขึ้นมากอะใครแน่ครับ งัวคุ้ยก็สิได้มีหญ้ามีหยังกินเนี่ยจังน้อยก็สิได้เอาไปหน้าโคกแล้วพี่น้องนี่เพิ่นไถ ให้ไถหน้าเมดนี่ก็ได้เอาไปแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิว่านเขาว่านน้ำแล้วเนาะ อ้อยยายท้องอ้อย กระตุกกะ งามขึ้นมาแล้วครับถึกฝนถึกหยัง บ่พาพี่น้องไปเถียงหน้าดอกเพราะว่าสามทิศไปมาแล้วเมื่อกี้นี่ พาพี่น้องงูเมียเดี๋ยวสิพาไปเบิ้ง ไปอัปเดตเบิ้งสะพานคอนเวิร์ตนี่ก่อนครับเพิ่นเห็นฮอดใสแล้ว พาพี่น้องออกมาเอาบรรยากาศซื่อๆดอก ก่อนสิไปทำงานเนาะครับมื้อนี้ สามที่ทำงานครับ แป๊บๆเดียวกะ กลางเดือนเราพี่น้อง ได้เครื่องนึงเราเดือน พฤษภา มันเป็นตะตกอยู่ดอกครับพี่น้องเมื่อคืนเนี่ยฝนเพราะว่ามันเอาแห้ง ฝนตกลงใส่ดินใส่หยังแล้วก็เอาขึ้นมาครับ นี่น้ำทงหน้าสิกระตกพอดินไล่นี่ครับ ทาง นี่ครับสะพานคอนเวิร์ต ก็สิบ่ได้เป็นสะพานไม้แล้วบัดนี้ ไม้อะไรกันก็สิได้เก็บได้เมียนขึ้นมาครับ นี่ไม้เพิ่นเอาครับนี่เพิ่นก็เริ่ม ตีร่างว่างโค้งไว้แล้วครับ ผู้รับเหมาเพิ่นก็ได้นี่ละ จ้าง ไทบ้านเฮาเนี่ยครับซุ่มเพิ่นเป็นสร้างเป็นหยังมามามาตีแบบไว้ให้เนาะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่ อยู่อีกบ้านหนึ่งอยู่ อยู่บ้านตำบลพุ่นครับ นี่เพิ่นก็ได้ เฮ็ดทางเฮ็ดหยังไว้ให้ไทให้ไทหน้าเที่ยว เที่ยวซ้ำซ่าก่อนเนาะครับนี่ แล้ว อีกบ้านหนึงพุ่นละเพิ่นจังได้สิลงมาครับผู้รับเหมา ตอนนี้เพิ่นให้ สร้างมาตีร่างว่างโค้งไว้ก่อน กว้างใหญ่อยู่ครับนี่ แต่หมองนี้มันค่อนข้างสิเป็น โค้งหักศอกเนาะครับน้ำมันก็สิ ไหลบ่สะดวกปานใดแล้วก็ห้วยมันก็คือสามทิศเคยบอกไปนั่นแหละครับมันตื่นมันเขินขึ้นมาแล้วก็มัน ไม่ไหลมันอุดมันตันไหล หลอกน้ำข้างห้วยนี่แหละครับ นี่ครับเพิ่นก็ เฮ็ดแล้วมันก็สิได้สัญจรไปมาขนย้ายพืชผลการเกษตรเฮาง่ายขึ้นเนาะครับเฮาก็สิบ่ได้ พาถงพาทาเหยียบให้เหยียบหน้าไถหน้าเข้าไป ก็สิ ดีกว่าเก่าอยู่ดอกครับคือว่า จังใดก็จังค่อยช่วงกันเดี๋ยวสามทิศก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆดอกครับ ช่วงน้ำหลากน้ำมากเนาะว่ามันสิ ระบายดีบ่ หรือมันสิท่วมซ้ำใด เพราะว่ามันก็ ค่อนข้างสิ หักศอกแห้งครับหม้องนี้ เพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นก็คือสิเฮ็ดบ่โดนดอกครับ น่าสิน่าสิสี่ช่องนะครับนี่ ช่องคอนเวิร์ต ตัวนั้นเป็นคอนเวิร์ตล่ะครับถ้าแบบนี้บ่บ่แม่นสะพานดอก ก็อยากได้เป็นสะพานพุ่นล่ะครับแต่ว่ามันมันค่อนข้างสิทำเรื่องยากเนาะครับ ใช้เวลา มานี่ก็โดนเติบแล้วครับเรื่องสะพานนี่ จากสะพานใหม่เขาขอเป็นสะพานปูนเนาะครับ ก็คือว่าเนาะครับเนาะ เขาบ่แม่นผู้มีอำนาจที่ไปตัดสินใจ มันต้องผ่านหลายขั้นตอนครับเพิ่นเลยให้ งบประมาณก็เลยออกมาให้เป็น เป็นคอนเวิร์ตครับ สะพานคอนเวิร์ตสี่ช่อง น่าสิเป็นช่องละสามสี่เมตรนี่แหละครับสี่เมตรสามเมตร สามเมตรเนาะครับ สี่ช่องมันก็สิเป็นสิบสองเมตรพอดีครับนี่ ตามแนมเบื้องนี่ก็ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับนี่ เหล็กเพิ่นก็เตรียมมาแล้วครับเหล็กไว้เม็ดเหล็กหยัง เตรียมมาไว้หมดแล้วนี่ เอาครับพี่น้องเป็นคลิปสั้นๆพาพี่พาน้องเขาออกมาเล่นท่งเล่นท่าครับมาเอาบรรยากาศ หลังจากฝนตกนิ่นลงมา ช่วงดึกๆช่วงหกทุ่มตีหนึ่งครับ พาพี่พาน้องออกมาเล่นหน้าทงไปเล่นหน้าโคกไหลเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อก่อนครับ เอาสามทิศก็สิขอตัวขออนุญาตเข้าไป อาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเอาห่อข้าวห่อน้ำไปทำการทำงานก่อนครับ ครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนแล้วครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังก็จังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ